สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนพบกับเนนะคะ ช่อง1วันทำไปกับเนค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะคะ ทุกคนที่เนได้มาทำการพากย์เสียงนะคะ มาดูกันว่าจะมีเรื่องเล่าอะไรมากมายหรือเปล่า
อ้าวบูบู
วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทุกคนเนเพิ่งเลิกงานกลับมาจากที่ทำงานนะคะก็
Hi baby ด้วยเลย
มาเจอน้องๆแมวก่อนเลยอันดับแรกหิวมากนะคะเนก็เลยเลือกไปซื้อลูกชิ้นข้างบ้านเนาะ เพราะว่าข้างบ้านเขาจะมีลูกชิ้นทอดขายนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคนอ้วน
ทุกคน มีหลายเมนูมากเลยนะทั้งลูกชิ้นทอด
อ้วนทำอะไร ฮะ
เฟรนช์ฟรายทอด
คุณนายทำอะไร
ของมันทอดอะไรต่างๆมีเยอะแยะมากมายเลย
สวัสดีค่ะคุณนา ยไม่แค่ตายนะ
กลับมาบ้านก็ไม่ทำอะไรเป็นอันดับแรกเราก็จะ
เก่งจังเลยฮะ
ทักทายน้องแมวกันก่อน
เฮ้ย
น้องแมวตัวนี้ชื่อคุณนายนะคะ
สวัสดีค่ะ ทำไมมันหน้าบูบี้จังเลยเนี่ย
ทำไมเขาถึงชื่อคุณนาย เพราะว่าตอนเด็กเขาน่ารักมากเลย
สี
ตัวเหมือนคุณนายเลยค่ะ
สมศรีคะ
ส่วนคนนี้ชื่อคุณแม่สมศรีนะคะ
สมศรีทำอะไร ฮะ
ก็คือจะเป็นแม่ของคุณนายอีกทีนึงนะ
ปีหนึ่งสวัสด
ส่วนตัวนี้ก็คือพี่หนึ่งของเรานั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนเขาคลอดก่อนเพื่อนเลยนะตัวเนี้ย
พี่หนึ่งทำอะไร
แล้วตอนที่คลอดอ่ะใน
คิดถึงไหม โอ้อ่อนใหญ่เลย
ไม่ได้ทำคลอดให้เขา เพราะว่าเขาอ่ะคลอดอยู่ข้างที่นอน ได้ยินเสียงเขาถึงรู้ว่าแม่เขาอ่ะคลอดแล้ว
เอาย้องแย้งนี่นะทุกคนตัวที่เอาไปทำหมันมานะคะตอนนี้เดินได้ปกติแล้วก็ซนนะ
ส่วนตัวนี้ก็คือย้องแย้งนะคะ ย้องแย้งนี่คือเราตั้งตามชื่อบุคลิกของเขานะทุกคนจริงๆน้องชื่อน้องตั้งใจนะ
เริ่มไล่กัดคนนู้นคนนี้ได้อีกแล้วนะคนนี้นะ นี่แต่ว่ายังไม่เอาอันนี้ออกให้เพราะเดี๋ยวเขาจะไปเลียไข่ตัวเอง
แมวตัวนี้ก็คือเนี่ย เก็บมาจากที่ทำงานอีกทีหนึ่งนะคะ
ไหนแม่ดูไข่หน่อยได้ไหม
แม่เขาอ่ะไปคลอดไว้ใช่ไหม
ไข่น้องดีขึ้นหรือยัง
เราก็เอ๊ะอยากจะเลี้ยงแมวส้มสักตัวหนึ่งก็เลยเอาเขามาเลี้ยงนะ
เอา
พอมาเลี้ยงนะคะ
ไข่ไม่มีแล้ว
จากแมวจรกลายเป็นแมวเปรตนั่นเองนะทุกคน
ทำอะไรครับ
ดื้อมากกัดทุกอย่างซนมากนะ
ชอบไหมเนี่ย เอาไว้แบบนี้ตลอดเลยไหม
แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่งพาเขาไปทำหมันมานะคะ
ฮะ เอาไว้แบบนี้ตลอดเลยไหมครับ
จริงๆอ่ะตอนเอามาคิดว่าเขาเป็นตัวเมียนะทุกคน
ฮะ ฮะ
แต่ที่ไหนได้เป็นตัวผู้มาแล้วต้องพาน้องไปทำหมันนะ
อีดอน
ส่วนนี้คุณชายของเราค่ะ
อีดอนครับ
พี่ดอนนะคะ
สวัสดีครับ
พี่ดอนเนี่ยเขาจะเป็นแมวที่เป็นแมวตาแฉะตาเปียกมาตั้งแต่ไหนแล้วนะทุกคนเขาจะชอบมีน้ำตาไหลแล้วก็
ตาแฉะอีกแล้วเนี่ย ตัวนี้จะตาแฉะอยู่ตลอดนะคะเช็ดให้ยังไงก็แฉะอยู่แบบนี้นะทุกคนนะ
จะมีขี้ตาแบบนี้ทุกวันนะ
ทำอะไรครับลูก
เราต้องคอยเช็ดทำความสะอาดให้เขาทุกวัน
อีอ้วน
แล้วก็จะเป็นแมวที่ขี้อ้อนมาก ส่วนนี้ก็คือคุณนาย คนนี้คือหล่อที่สุดแล้วในบ้านนี่หนูต้องคอยเช็ดตาให้เขาแบบนี้ทุกวันนะคะ
เช็ดตาเช็ดตาหน่อย
ทุกคนค่ะ ก็หลังจากที่เราทักทายทำความสะอาดน้องแมวกันแล้ว
หล่อยัง
เราก็ภารกิจของเราเหมือนเดิมเลยทุกคนหลังจากเลิกงานก็คือทำงานบ้านนั่นเองนะคะ
ควรเช็ดไหมเนี่ย เช็ดไหม ทำอะไร
เนก็เป็นพนักงานออฟฟิศนะทุกคนทำงานประจำมาอยู่สมุทรปราการนี้ได้10กว่าปีแล้วนะคะ ก็ทำงานออฟฟิศทำงานบริษัทนะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่รู้จะทำอะไรหลังเลิกงานมาก็ว่างๆเนาะ ก็เลยมาทำคลิปทำงานบ้านให้ทุกคนดูเนี่ยแหละค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรเนาะทุกคนทำคลิป ทุกคนก็อย่าเบื่อเนี่ยนะ เพราะว่าก็ มันไม่ได้ไปไหนอะเลิกงานมาก็ทำงานบ้านใช่ไหม ก็ถ่ายงานบ้านเนี่ยแหละให้พี่ๆดูเผื่อมีพี่ๆคนไหนชอบทำงานบ้านเหมือนกันใช่ไหม จริงๆมันไม่ได้ชอบนะทุกคนแต่ว่ามันต้องทำนี่ขณะที่เราทำงานบ้านไปใช่ไหมเราต้อง
ระวังของแม่นะเนี่ยนะ
enjoy กับการทำงานบ้านของเราด้วยการซื้อลูกชิ้นมากินแบบนี้นะ บวกกับความหิวด้วย เพราะว่ามันหิวมากเราก็กินไปทำไปกินไปทำไปเสร็จตอนไหนก็ค่อยว่ากันอีกที
ลูกชิ้นเนื้อจ้ะทุกคน ขณะที่เฮาเฮ็ดงานบ้านไปเฮาก็ต้องมีแนวกินไปนำเด้ เพื่อที่สิว่าเฮาสิได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไป หมู ลืมไป ร้อนๆเลยจ้า
กินไปเฮ็ดงานบ้านไปแบบนี้ล่ะค่ะพี่ๆชีวิตหนูหลังจากเลิกงานมานะก็บ่มีอิหยังทุกคน ภารกิจเราหลังจากเลิกงานมาก็บ่มีหยังหลายหรอกค่ะพี่ๆมื้อหนึ่งหนูก็นี่แหละ ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงาน กลับมาจากเฮ็ดงานหนูก็มาเล่นกับแมว เล่นกับแมวเสร็จหนูก็กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าเก็บ ผ้ารีดผ้า กดรถอิหยังก่อนนะเขาเอิ้นอิหยังเกาะฮึกลิ้งขนแมวไปตามภาษาหนูนี่แหละค่ะทุกคน ว่าจะ เฮ็ดอิหยังต่อดีน้อชีวิตหลังจากเลิกงาน แต่ปานนั้นนี่ทุกคนเสร็จอีกทีหนึ่งก็ 2-3 ทุ่มแล้วเดะค่อยได้พักผ่อนแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ ในคลิปมันอาจจะดูสั้นๆนะ แต่เวลาเฮ็ดอีหลีนี่เสร็จอีกทีหนึ่งก็เกือบ 3 ทุ่มพู้นเด้อค่อยได้กินข้าว <laughs> พี่ๆก็ไปเบิ่งหนูทำความสะอาดบ้านเนาะจ้า ผู้ใดมักผู้ใดหยังหนูก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่ๆจ้า ไปกวาดบ้านถูบ้านกันก่อน คลิปแรกก็บ่มีอิหยังสิเว้าหลายดอกเด้อทุกคน เพราะว่าเว้าบ่เก่ง เป็นคนเว้าบ่เก่ง ผู้ใดมีแนวทางการเว้าการหยังมาแนะนำหนูก็มาแนะนำกันแหน่เด้อ หนูล่ะเว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่ง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเว้าเป็นคือเพิ่นเนาะ ไปจ้า หนูไปเฮ็ดงานบ้านก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวมันสิบ่แล้วเด้อมื้อนี้เด้อ มาถึงตอนนี้ก็ถึงตอนรีดผ้าของเราแล้วนะคะ กวาดบ้านถูบ้านเก็บผ้าเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ หนูก็สิมารีดผ้าแล้วเดะ หนูยังรีดผ้าด้วยวิธีแบบการเดิมๆอยู่นะคะ ทุกคน หมายถึงว่าสมัยก่อนเนาะ ตอนเป็นเด็กน้อย ที่บ้านหนูบ่มีที่รองรีดผ้านะ หนูใช้ผ้าห่มปูรีดแบบนี้เลยนะคะ สมัยเป็นเด็กอะทุกคน ผู้อยู่บ้านผู้ใดเคยรีดผ้าด้วยผ้าปูแบบนี้บ่ พอเรามาเฮ็ดงานแม่นบ่ หนูอะเคยคิดหลายรอบแล้วเดะว่าหนูอะจะซื้อไอ้ที่มันเป็นที่รองรีดผ้ามาหลายรอบแล้ว แต่หนูก็บ่เคยกดซื้อจักเทื่อ ทั้งๆที่มันบ่กี่บาทนะ หนูว่านั่งรีดแบบนี้มันแบบสบายใจดีกว่า <laughs> บ่รู้มีผู้ใดเป็นคือหนูบ่ แต่หนูอะชอบรีดแบบนี้ หนูคิดสิกดซื้อในแอปส้ม หลายรอบแล้วเลย ในต่อๆ หลายรอบแล้ว มันเป็นตารีดง่าย มันเป็นตาสำบาย แต่พอสิกดทีใด เอ๊ะ บ่เป็นหยัง รีดแบบนี้ก็โอเค ก็ดีอยู่ หนูว่าแบบนี้พื้นที่มันเยอะดีอะนะทุกคน ตลกบ่ความคิด แทนที่สิแบบว่าเอาที่รองมารีดดีๆ เพื่อให้มันสะดวกสบาย บ่ค่ะ มักปูผ้าแบบนี้เด้ทุกคน มันสบายใจดีเนาะ แล้วหนูอะเป็นคนที่ชอบแบบรีดผ้าใส่ บ่ว่าสิเป็นผ้าทำงาน ชุดใส่เล่น ชุดนงชุดนอนจั่งซี้นะ หนูมองว่าแบบว่าต่อให้เสื้อผ้าเรามันสิเก่า หรือว่าแบบใช้มาโดนแล้ว ใช้มาหลายรอบแล้ว แต่พอรีดแล้วเอาไปใส่ มันรู้สึกว่ามันเรียบร้อย มันดูดี มันมีภูมิฐานกว่ากันจั่งซี้แหม บ่รู้ทุกคนคิดคือหนูบ่ <laughs> ถามว่าขยันรีดปานนั้นติ บ่ค่ะ ขี้คร้านคือกันค่ะทุกคน บ่ได้ขยันรีดเด้ แต่ดันเป็นคนชอบแบบใส่เสื้อผ้าที่แบบรีดจั่งซี้นะ หนูว่ามันโอเคกว่า หนูบ่รีดอยู่ก็คือเป็นแบบชุดใส่นอนนะ ชุดใส่นอนนี่หนูบ่รีดก็พับ พับเลย พับแล้วก็เอาไปใส่ตู้ไว้ใส่นอนจั่งซี้นะ แต่ชุดใส่เล่นใส่อิหยังจั่งซี้ หนูสิรีดแทบทุกชุดเลยอะค่ะทุกคน ชอบไง นี่นะ หนูว่าพื้นที่มันเยอะดีนะแบบเนี้ย ดูดิ สิวางผ้าไปมุมใดก็บ่ตกหม่องวางอะนะ พื้นที่เยอะมาก หนูก็เลยใช้แบบนี้แหละ บ่กดสั่งจักเทื่อ สิกดยามใดก็บ่กดสั่ง <laughs> ตลกเจ้าของแฮง บ่ได้ขี้งกเด้ทุกคน แต่รู้สึกว่ารีดแบบนี้มันพื้นที่เยอะ แล้วก็มันสบายใจดีนะคะทุกคนค่ะ ไป เฮาไปหารีดผ้ากันก่อน มันสิบ่แล้วอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ รีดผ้าอีกก่อนเด้อ
ทำอะไร ฮะ ทำอะไรครับ
จากเมลเบิร์น ออสเตรเลีย
ฮะ นอนทับผ้าเหรอ
ปีนี้เนี่ย
เออ ไม่ยังไงล่ะ ก็น้องทับอยู่นั่นน่ะ ใช่ไหม
ที่เธอไม่อยากคุยด้วยใช่ไหม
คุยด้วยได้ไหมเนี่ย ฮะ เหนื่อยจุง ฮะ ฮะ คุยด้วยได้ไหม ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรครับ นอนทับผ้าแม่ทำไมเนี่ย
เธอว่านั่นมันไม่ใช่เรื่องของพวกเธอ
ฮะ เอ้า นอนทับผ้าทำไม ฮะ ฮะ ยองแยง
เธอเพิ่งจะบอก
ยองแยง นอนทับผ้าทำไม นี่ นอนทับผ้าแม่ทำไมเนี่ย ฮะ แม่อุตส่าห์รีดแล้วเนี่ย ฮะ คุยไหม โอ้ หล่อจังเลย หนุ่มยองแยง หล่อจังเลย หลบ หลบไป เออ เออ แม่รีดผ้าไง
อยู่นี่ไง
ไอ้ยองแยงนี่เขาจะชอบมานอนทับผ้าที่เรารีดแล้วนะทุกคนไม่รู้เป็นอะไร
นี่ ไม่ ต้องไปแล้ว ไม่นะ ทำไม
ชอบมานอนฟินนอนหลับแบบนี้ตลอดเลยจ้า
ประธานฮัน ดูเหมือนลูกสาวคุณจะเป็น
เฮ้อรีดผ้าเสร็จแล้วนะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราก็จะเก็บผ้า วันนี้ว่าจะไม่ได้ทำกับข้าวแต่ว่าจะสั่งในกลุ่มหมู่บ้านมากิน
โอเคก็
กะว่าจะกินข้าวผัดดีกว่าเนาะวันนี้แต่ไม่รู้ว่าร้านเขาจะเปิดไหมเดี๋ยวรอพ่อบ้านกลับมาก่อนนะคะ
หลังจากเดินเขาเดี๋ยวไว้ ค่อยคุยกันนะ คิว
แล้วก็รอหลานกลับมามาดูว่าเขาจะกินอะไรกัน
เดี๋ยว แดจะไปเดินเขาด้วยใช่ไหม
แล้วก็รีดผ้าเสร็จแล้วก็จะเอาผ้าไปเก็บตามสเต็ปเดิมเลยทุกคนเก็บ
ใช่ ฉันก็จะไปด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้คุยกับหมอนั่นเลยอะไรนะ
รีดเสร็จแล้วก็ต้อง
ไม่
เอาเข้าตู้เก็บเรียบร้อย
คือว่า ไม่นะ
ในซักผ้ารีดผ้าเนี่ยไม่ได้ทำให้แค่ของตัวเองแล้วก็ของพ่อบ้านนะคะ
คิว มองฉันนี่ มองนายอยู่นายปิดบังอะไรฉันอ่ะเปล่านี่
หนูอะทำให้หลานด้วยรีดให้หลานซักให้หลานด้วย
คือแดจะมาเดินเขาด้วยไง
ก็ถ้าเขามาแล้วก็ให้เขาเอาไปเก็บในห้องเขาเองนะ
และ
หลานนี่ก็จะเป็น
ตี้ก็ด้วย
ลูกพี่ลูกน้องนะคะ
นี่ไม่ได้นะนี่เพื่อนฉันสองคนมาจอยชมรมโปรดของฉันมันไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลย
ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยก็คือเป็น ลูกของน้องสาวแม่เขามาอยู่ด้วยหนูก็จะทำงานบ้านก็ซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะซักให้เขา ซักให้เขาด้วยรีดให้เขาด้วยอะไรอย่างงี้แต่เก็บก็จะให้เขาเก็บเองนะวันนั้นกลับไปบ้านไปเล่าให้แม่นางฟัง
ไม่นะ นี่ เดาสิฉัน
แม่นางบ่นว่าโอ๊ยไปเฮ็ดให้มันเฮ็ดหยังมันสิเคยโตไปจั่งซั้นเลาว่าเอออยู่นำกันก็เฮ็ดให้กันไป เพราะว่าเขาเฮ็ดงานมากว่าจะเลิกงาน มาถึงบ้านก็2 ทุ่มแล้วกว่านางสิมาซักผ้าอิหยังจั่งซี้นะหนูก็มองว่ามันก็เสียเวลาการพักผ่อนนางไปแล้วก็ให้นางมาถึงก็ให้นางได้พักพงพักผ่อนเราเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปช่วยกันจั่งซี้นะบ่ได้คิดหลายคือคนอื่นค่ะทุกคนก็นั่นล่ะก็เฮ็ดให้นางตลอด นางสิว่าเออเงินเดือนออกสิให้ใช้ดอกโอ๊ยบ่เอาดอกเก็บไว้ใช้ซะก็บอกนางไปคันหนูอยากเฮ็ดให้หนูเฮ็ดโลดเด้ทุกคน แต่คันบ่อยากเฮ็ดก็คือบ่เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดเลยบ่เฮ็ดแล้วมื้อนี้เราไปเบิ่งกันว่าเราสิได้หยังกินกันนะจ๊ะทุกคนค่ะเก็บผ้าเรียบร้อยค่ะ
ว่านาย
มันกินไม่ได้เนี่ย ฮะ
โอเค
มันกินไม่ได้ครับเอากิน เดี๋ยวเล็บยาวอ่ะ
เห็นเขาไหม ตัวจริงนิสัยเสียตัวพ่อเลย
อย่าเอาแล้วขวดแล้วน่ะ
แม่ฉันรอแทงเขาตายในตอนจบแทบไม่ไหวเลย spoil เน้นๆเลย
เยี่ยมทีนี้ก็รู้ตอนจบแล้ว ตอนนี้ฉันควรไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดได้แล้ว พ่อแม่ฉันเคี่ยวเรื่องเกรดสุดๆเลย ขอบคุณสำหรับหนังนะ
โอ้ย อะไร
คิว คราวหน้าเราดูกันสองคนไหม
อ่ะ เก่งจังเลยเก่งจังเลยครับ
ขอบคุณที่ช่วยหนูจากโรงพยาบาลค่ะ
เธอไปทำอะไรที่นั่น
ทำอะไรกัน
คือเรื่องมันยาวนะคะ
ก็โชคดีที่ครูหว่านล้อมรปภสำเร็จ
ใช่
เดี๋ยวแม่ดูไข่ว้ายไข่ไม่มี
งั้น ภาษาเกาหลีของครูก็แย่พอๆกับหนูเลยนี่
เฮ้ยอย่าว่ากัน
ว้าย
เธอได้เปรียบนะ
ว้ายอันนี้
ได้เปรียบเหรอ
เอ้าไม่ได้ลูก
ก็ พ่อแม่เธอสักคนเป็นเกาหลีใช่ไหม ส่วนครูฝรั่งคู่
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
ครูถูกรับเลี้ยง
เยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ เจ๋ง
โอ้ยอ้วน
ใช่ เจ๋งทีเดียว
เงียบเงียบ
ได้คนดีๆมาอุปการะไป
อืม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 
เคยเจอพ่อแม่แท้ๆไหมคะ
เงียบเงียบ
ไม่
สงสัยไหมคะ
ไม่เลียไข่เขาเหรอ
หนูว่าหนูคงสงสัยนะ
ไม่เลียไข่เขาเหรอฮะ
เธอเป็นคนขี้สงสัยจริงๆนะ
โอ้ยหายแล้วเหรอ
รู้แต่แรกไหมว่าโดนอุปการะมา
ฮะ
เอ่มรู้ก็เห็นเห็นกันอยู่อะ
คุยกับใคร
แหง นะ
ดูไอ้นี่ร้านพี่ต้นปิดแล้ว
ครูเคยมองคนเดินผ่านไปมาแล้วคิดว่า
อ้าวจริงเหรอ
อืม
โอ้พระเจ้าคนนี้มีรูปหูเหมือนกับเราเลย
แกบอกวันนี้หมดเร็วของหมด
อาจจะเป็นแม่หรืออาจจะเป็นพ่อเราหรือ
นี่มันมีราดหน้านี่แม่น่ากินมากเลยอ่ะ
เราอาจมีหูทรงเดียวกัน
แต่มันจะอร่อยปะวะ
หนูว่าเหมือนนะ เนอะ
เธอถามเยอะนะเนี่ย และครูไม่ใช่กูรูด้านหู
อุ้ยหลายตัวจังเลยอ่ะ
ชาวออสเตรเลียอุปการะ อายุราวๆ 29
ยกแยงยกแยงอันนี้มันเป็นชุดเขาเหรอ
ครูเกิดเมื่อไหร่คะ
ครูว่าฝนกำลังจะตกแล้วอะ เรารีบไปกันดีกว่า ครูว่ารถไฟใต้ดินไปทางนี้
อะไรอีกแล้วพี่ดาน
ใช่
ไปให้แม่ให้เล่น ของมันรั่วเนี่ยอ่ะอันนี้
อยู่นี่เหรอ
ล็อกอยู่
สรุปว่าร้านในหมู่บ้านบ่เปิดนะคะ มื้อนี้เพิ่นขายดี เพิ่นว่าเพิ่นขายดีก็เลยออกมาซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ร้านประจำของเราเป็นก๋วยเตี๋ยว หมูเด้งค่ะทุกคน คือได้หลายแรงนะร้านนี้กินจนอิ่ม
ร้านก๋วยเตี๋ยวของเราอุ้ยเห็น
มีขายหลายอย่าง มีทั้ง
เอาต้มเลือดหมูค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวหมู
ข้าวเปล่า
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีสารพัดก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะแต่ว่ามื้อนี้หนูสิกินต้มเลือดหมูนะจ๊ะทุกคน
เอาบะหมี่แห้งด้วยค่ะกลับบ้าน ใช่
ได้ออกมาซื้อข้างนอกซ้ำว่าสิบ่ออกมาก็ได้ออกมาหาซื้อ
บะหมี่อะไรนะ บะหมี่แห้งหมูกลับบ้าน
กินข้างนอกนะจ๊ะ ไปหาซื้อกินแล้วแล้วเราก็ เดี๋ยวกลับไปกินบ้านจ้ะ มื้อนี้สั่งกลับไปกินบ้านนะคะทุกคนค่ะ เด้อไปปรุงก่อนปรุงแล้วไปเลยปรุงเสร็จแล้วก็สิกลับไปกินบ้านเด้อ
ทุกคนงานบ้านเสร็จแล้ววันนี้ไปต้มไปแบบแรก ไปซื้อต้มเลือดหมูมานะจ๊ะ ซื้อต้มเลือดหมูมาค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ว่าสิผัดคะน้า หมูชิ้นกินนะ แต่ว่าเดึกแล้วหนูต้องอาบน้ำสระผมอีกนะมื้อนี้ก็เลย ซื้อ ต้มเลือดหมูมากินดีกว่านะจ๊ะทุกคนค่ะ นี่จ้า ร้อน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 เลย ข้าวเปล่า ของเรานะจ๊ะ นี่เลย กินน้ำก่อน
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ทำไมต้องชิมตลอด
อืม
ยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
อร่อยอร่อย
ยังไม่ได้ปรุง ต้มเลือดหมูร้อนๆจ้า นี่ กินกับข้าวสวย อร่อย แซ่บนะจ๊ะ เปลี่ยนทาง สด ต้มเลือดหมูทุกคนมากินรสใดกันบ้างหนูมักรสกินรสออกหวาน กินกับข้าวพอดี ชอบแบบว่า ใส่น้ำเฮ็ดแบบให้เขามันเป็น
ข้าวต้มบ่
ข้าวต้มจงโลงจั่งซี้แหมทุกคน นี่ใส่น้ำเยอะๆอย่างงี้ มันก็สิอร่อย ยุงกัด กัดฉันเหรอ อันนี้ตับหมู ตับหมูนี่ เพิ่นเฮ็ดแบบตับหวานอะอร่อย ตับบ่แข็ง ตับบ่แบบบ่คาวแบบเฮ็ดดีมากจ้าร้านนี้
เดี๋ยวพ่อเทข้าวให้นะคะ ยุงกัดบ่
อืม
ยุงกัดเหรอครับ อร่อยไหม เดี๋ยวพ่อจะซื้อเก้าอี้ให้มันสูงกว่านี้นะ
อืม หน้าหนูมืดมา
ไม่ อยากแย่งกิน
อืม
อยากแย่งกิน คำหนึ่งนะ
อร่อยจัง กินเนื้อไหม
แม่กินให้หมดนะ เดี๋ยวเราลงไปรอแป๊บนึง
เป็นเมนูที่คนเลือกกินเยอะนะเนาะ ต้มเลือดหมูเนี่ย น้องชอบกินเลือด ไม่ว่าจะเป็นเลือดไก่เลือดหมูจ้ะ โดยเฉพาะถ้ากินน้ำเงี้ยวนะ หนูจะบ่แบบแทบจะบ่เอาให้หมูเลย บอกแม่ค้าเพิ่นบอกว่า เอาเป็นเลือด เลือดซะส่วนมาก